สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวเด่นสตงใน EP ที่ 6 ค่ะสำหรับ EP นี้ทางรายการขอนำเสนอผลการตรวจสอบการดำเนินงานระบบหลักประกันสุขภาพกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พ.ศ. 2561 ถึง 2580 ได้กำหนดยุทธศาสตร์การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมเพื่อให้ประเทศมีการเติบโตที่ยั่งยืนประชาชนทุกคนได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติสำหรับมิติด้านสาธารณสุขรัฐได้มีการกำหนดแผนงานบูรณาการเพื่อให้มีระบบหลักประกันสุขภาพครอบคลุมประชากรทุกภาคส่วนให้มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลที่มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพผ่านระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าได้แก่ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติระบบประกันสังคมและระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการทั้งนี้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครอบคลุมประชากรมากที่สุดที่ 47.52 ล้านคนคิดเป็นร้อยละ 71.45 ของผู้ลงทะเบียนสิทธิ์ในระบบทั้งหมด 66.51 ล้านคนโดยรัฐได้จัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขให้คนไทยสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพและได้จัดสรรงบประมาณตั้งแต่ปีงบประมาณพ.ศ. 2558 ถึง 2562 เป็นจำนวนเงินรวม 843,200.15 ล้านบาทสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ได้ตระหนักถึงความสำคัญของระบบหลักประกันสุขภาพซึ่งเป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพและมาตรฐานอย่างทั่วถึงจึงได้ดำเนินการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบหลักประกันสุขภาพกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ซึ่งจากการสุ่มตรวจสอบตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2562 มีข้อตรวจพบที่สำคัญดังนี้ 1. การขอเบิกค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการไม่ถูกต้องโดยพบว่าหน่วยบริการบันทึกเวชระเบียนไม่ถูกต้องคิดเป็นร้อยละ 47.23 ของจำนวนเวชระเบียนที่ตรวจสอบทั้งหมดจำนวน 1,036,659 ฉบับส่งผลให้มีการเบิกจ่ายเงินไม่ถูกต้องและต้องมีการเรียกเงินคืนจากหน่วยบริการจำนวน 1,960.89 ล้านบาทและจ่ายชดเชยเงินเพิ่มจำนวน 419.62 ล้านบาทนอกจากนี้จากข้อมูลผลการตรวจสอบการขอเบิกค่าบริการก่อนการเบิกจ่ายเงินให้หน่วยบริการยังพบธุรกรรมการเบิกจ่ายจำนวนมากที่ไม่ผ่านเงื่อนไขการตรวจสอบทำให้เสียประโยชน์จากการได้รับค่าบริการและอาจส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องทางการเงินของหน่วยบริการทั้งนี้สาเหตุเกิดจากความผิดพลาดของผู้ปฏิบัติงานและการกำหนดเงื่อนไขตรวจสอบการเบิกจ่ายผ่านระบบ e-claim ที่ยังไม่ครอบคลุมเพียงพอ 2. หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบางแห่งมีคุณภาพและมาตรฐานการให้บริการสาธารณสุขไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยในแต่ละปีมีหน่วยบริการที่ไม่ผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินหลายร้อยแห่ง ส่วนใหญ่เป็นหน่วยบริการของรัฐ ซึ่งสปสช.ไม่สามารถยกเลิกการขึ้นทะเบียนได้ เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนหน่วยบริการในการรักษาพยาบาล ขณะเดียวกันมีหน่วยบริการรวมกว่า 10,000 แห่ง ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินแบบมีเงื่อนไข และยังต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหน่วยบริการของรัฐเช่นกัน โดยมีสาเหตุจากหลักเกณฑ์ข้อกำหนดเกี่ยวกับสถานที่ อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ บุคลากร ซึ่งปรับปรุงแก้ไขได้ยาก ประกอบกับสปสช.ขาดการติดตามผลการปรับปรุงแก้ไข ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ไม่ได้รับการบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึง และส่งผลต่อคุณภาพบริการสาธารณสุข 3. กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่มีเงินคงเหลือไม่เป็นไปตามตัวชี้วัดที่กำหนด และบางแห่งไม่มีการเบิกจ่ายเงินเพื่อดำเนินโครงการตามที่ได้รับจัดสรรจากสปสช.กล่าวคือกองทุนท้องถิ่นมีเงินคงเหลือเกินกว่า30%จำนวน 6,672 แห่ง หรือคิดเป็นร้อยละ 86.25 ของกองทุนท้องถิ่นทั้งหมด 7,736 แห่ง ซึ่งไม่เป็นไปตามตัวชี้วัดการดำเนินงานในปีงบประมาณพ.ศ. 2562 ที่กำหนดให้กองทุนท้องถิ่นต้องใช้จ่ายเกินกว่า70%โดยบางปีมีกองทุนท้องถิ่นที่ไม่มีการเบิกจ่ายเงินเพื่อดำเนินโครงการสูงถึง 750 แห่ง ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ไม่ได้รับการบริการดูแล ป้องกันและรักษาพยาบาลระดับปฐมภูมิเชิงรุกที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตทั้งนี้มีสาเหตุสำคัญจากบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขาดความรู้ด้านสาธารณสุขและความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบการเบิกจ่ายเงินกองทุนท้องถิ่น 4. การบริการสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงไม่เป็นไปตามจำนวนเป้าหมายการดูแลรายบุคคล พบว่ามีผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับบริการตามแผนดูแลรายบุคคลจำนวน 161,999 ราย หรือคิดเป็นร้อยละ 42.04 ของเป้าหมายที่กำหนดไว้ทั้งหมด 385,383 ราย ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างพื้นที่จากการให้บริการที่ไม่ทั่วถึงและไม่ครบถ้วน และมีผู้สูงอายุจำนวนมากไม่สามารถเข้าถึงการให้บริการสาธารณสุข เนื่องจากหน่วยบริการขาดแคลนบุคลากรที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง สตง.จึงได้มีข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบและหน่วยงานที่กำกับดูแลอาทิเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการบันทึกเวชระเบียนซึ่งเป็นเอกสารหลักฐานการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุข ปรับปรุงหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขของการตรวจสอบก่อนการเบิกจ่ายให้ครอบคลุมเพียงพอที่จะตรวจพบข้อผิดพลาดที่มีสาระสำคัญหรือมีความถี่สูง กำหนดแนวทางวิธีการและกรอบระยะเวลาการติดตามผลการดำเนินการปรับปรุงแก้ไขของหน่วยบริการที่ไม่ผ่านเกณฑ์และผ่านเกณฑ์แบบมีเงื่อนไข เพื่อให้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคและความคืบหน้าในการปรับปรุงแก้ไขปัญหาคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการต่อไป และนี่คือทั้งหมดของสรุปประเด็นข่าวที่น่าสนใจที่ทางรายการนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านใน EP นี้ค่ะ ติดตามรับชมรายการข่าวเด่นสตงได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ